ใครที่น้ำหนักเกิน 70 กิโลนะครับ แล้วปีนี้อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับ ดูคลิปนี้ save คลิปนี้แล้วก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ หมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ใครที่กำลังอยากลดน้ำหนักนะ อย่างแรกที่คุณต้องทำอย่าเพิ่งไปหาตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นเครื่องออกกำลังกายต่างๆ อาหารเสริมยาลดน้ำหนักอย่าใช้เด็ดขาดนะครับ ให้เริ่มต้นจากการปรับอาหารก่อน โดยที่ปีนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปีของพวกอาหารคลีน หรืออาหารนับแคลอะไรแล้วนะครับ แต่เป็นเรื่องของการสนใจสิ่งที่เรียกว่าสารอาหาร ซึ่งสารอาหารหลักๆที่คุณควรจะต้องดูเนี่ยจะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อพวกเมนูอาหารเลย เพราะคุณจะจัดอาหารให้ตัวเองได้ อย่างแรกคือสารอาหารที่เป็นโปรตีน อันนี้สำคัญมากๆ ซึ่งได้แก่พวกเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้ พวกเนี้ยเวลาคุณกินเพียงพอกับความต้องการของร่างกายคุณจะอิ่มนานนะครับ ลดการกินจุกจิกไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ และจะทำให้คุณทำข้อที่ 2 ได้ก็คือทำให้คุณลดปริมาณแป้งลงได้ ซึ่งแป้งกับน้ำตาลที่มากเกินไป อันนี้คือปัญหาที่ทำให้คุณอ้วนขึ้น ไม่ใช่พวกไขมันนะ เพราะพวกไขมันจริงๆยังกินได้ แต่ขอให้เป็นพวกโปรตีนทอด เช่นไก่ทอดทานได้แต่ไม่ใช่ไก่ชุบแป้งทอด เพราะว่าคุณก็จะได้แป้งแฝงมา พอแป้งเยอะขึ้นร่างกายก็เอาไปเก็บเป็นไขมันอีกนะครับหมอหนึ่งเคยสรุปเรื่องของการปรับอาหารเนี่ยง่ายๆเลยนะ เป็น step นะครับในคลิปที่ชื่อว่า 7 ขั้นตอนลดน้ำหนัก 7 วันทำวันละ 1 อย่าง ใครยังไม่เคยชมนะครับ ถ้าดูจาก YouTube ให้กดที่ปุ่มสามเหลี่ยมใต้ชื่อหมอหนึ่งนะ แล้วคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ 7 ขั้นตอนลดน้ำหนัก 7 วันทำวันละ 1 อย่างแล้วเข้าไปดูได้เลย